ขอบคุณห้าพันจากพี่ฟ้าด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เรื่องจันหา ขอบคุณสามแดงครับ พี่ลวดนะขอบคุณสามแดงครับ วิไวจัง แปดสี่แล้วเหรอ วิไวจัง ไวจังเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณสามแดงด้วยนะครับ ลวดลาย ขอบคุณพี่ลลิตาครับขอบคุณมากอุ้ยนี่พี่ลลิตามา พี่ลลิตานี่ แอบให้ตลอดไม่ได้แอบมาให้จะจะตลอด เอ้ย โอ้โหแล้วเวลาเหลือเยอะ เต้นคิดว่าจะซื้ออะไรป้อนขวัญ พี่ขวัญเขาชอบกินอะไรง่ายๆอ่ะ รับคำคนว่าง่ายๆไม่แบบว่าไม่เรื่องมากจิปาถะ จะสร้าง เอ็ม เค แล้วกันอ๋อไม่ใช่ พอแล้วนะครับอ่าพี่ฟ้าเดี๋ยวถ้าเกิดพี่ฟ้าโอนมากบัญชีมาอายัดนะครับผมให้ให้สิทธิ์พี่ฟ้าวันนี้แค่นี้พอนะครับ ปิดไป ปิดไปมาแล้วเติ้ลเขินจัด รู้ใจไปอีกอย่าบอกนะว่าจะไปตักแกงที่งานไปเลี้ยงใช่ครับผมเขาเป็นคนง่ายๆครับเคี้ยวกินข้าวแกงอ๋อไม่ใช่เดี๋ยวต้องสั่งข้าวมาสิ แต่ไม่น่าถึงหรอก <laughs> พี่ไปเล่นลิเกที่วัดปากแรดเมื่อไหร่วันพรุ่งนี้ครับวันพรุ่งนี้ ไปเรื่อยๆก่อนกินข้าวก่อน พี่ฟ้ากินไม่ต้องไม่ต้องรีบกินนะพี่เดี๋ยวเขาติดคอ ค่อยๆกินกินเรื่อยๆนะพี่ กินสักถึงประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งอะ ฮะ ไม่เอาพี่ ไม่กิน ไม่กินเลย เพิ่งเห็นเติ้ลกลัวตุ้งใช่ น้อยนะศิลปินกลัวตุ้งไม่ค่อยมีนะครับ ทุกคนค้าขอสามแดงเป็นกลมๆอุ้ยแบตจะหมดแบตเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ชีวิต มีอะไรหลอกถอดหมดแล้วอ๋อโอเค ทางก็สบายใจได้พี่ อุ้ยแบตเหลือสองเปอร์เซ็นต์แม่เจ้า โถโชคร้ายจัง ได้สายชาร์จรวมมาด้วย ปกติหาตรงเดี๋ยวนี้คิดจะหนีแล้ว